สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 30 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้แกรี่ชี้เทนฮากคู่ควรจะได้ทำงานต่อในช่วงซีซั่นหน้านะ โดยแกรี่เนวิลนะฮะอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็คู่ควรที่จะได้ทำงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป หลังพาทีมโชว์ฟอร์มเฉียบในการคว้าแชมป์ FA คัพมาครองได้สำเร็จในครั้งนี้โดยปีศาจแดงโดนทีมโค่นทีมเต็งอย่างด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ 2-1 ในศึกที่สนามเวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ว่าอนาคตยังคงอยู่ในความที่ไม่แน่นอน หลังจากที่ผลงานในลีกซีซั่นนี้น่าผิดหวังนะฮะ จบในไกลมากถึงอันดับที่ 8 ซึ่งแย่ที่สุดของสโมสรในรอบ 34 ปี ผมเนี่ยไม่อาจจะไปเสนอหน้าที่เวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ในครั้งนี้ได้หรอกนะ แกรี่ได้บอกนะฮะมันมีความมั่นใจเพียงน้อยนิดต่อทางด้านของแมนยูกับความสามารถในการหยุดไม่ให้แพ้ซิตี้เป็นครั้งที่ 2 แต่มันกลับเป็นวันที่สวยงามและผลงานยอดเยี่ยมหลังฤดูกาลที่เลวร้าย ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างสำหรับทางด้านของเอริกเทนฮากโดยการนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าการคว้าแชมป์ FA คัพของเทนฮากทำให้แมนยูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่อึดอัดนี่อาจจะเป็นฤดูกาลที่ยากที่จะยอมรับได้ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของสโมสรซึ่งแน่นอนว่าเทนฮากอาจจะเถียงว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเลือกทีมดีที่สุดอย่างสม่ำเสมอมากพอในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองหลัง แต่ถึงอย่างนั้นการที่ไม่สามารถครองเกมได้หลายๆนัดมันก็น่าตกใจเหมือนกัน แต่เมื่อเขามี 2 ถ้วยแชมป์ใน 2 ปี เขาก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสามารถคว้าแชมป์กับทีมได้เขาเทียบได้กับทางด้านของโชเซ่ โมรินโญ่ฐานะผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนับตั้งแต่ยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ผมคิดว่าเขาเองควรได้สิทธิ์ที่จะไปต่อ ไม่ใช่การรับรองอย่างเต็มที่ซะทีเดียว แต่ขอพิจารณาอันดับแรกเมื่อถอดผู้จัดการทีม คุณก็มีสิทธิ์และก็แทนที่ด้วยคนที่ดีกว่า เพียงแต่ว่าไม่มีใครโดดเด่นมากพอที่จะเข้ามาแทนที่ และทำการยกระดับครั้งใหญ่ในครั้งนี้ได้ทันทีหากคุณมีโอกาสแต่งตั้งคนอย่างด้านของเจอร์เก้นคล็อปเหมือนที่ลิเวอร์พูลทำเมื่อปี 2015 หรือเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ซิตี้เมื่อปี 2016 มันก็สมเหตุสมผลที่จะเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แต่ก็ไม่มีใครที่จะยกทีมชุดนี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะ พวกเขาอาจทำได้ดีกว่านี้ แต่ถึงแม้จะมีกวาร์ดิโอลาคุมแมนยูอยู่ ทีมนี้ก็ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ได้หรอกนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็แกรี่เนวิลนะฮะยังมีความเห็นตรงกับหลายๆคนที่บอกว่าจะให้เทนฮากนั้นอยู่ต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมีดีก็แค่โชว์ซัตตันชี้แอนนี่จอมล้มเหลวประจำซีซั่นในครั้งนี้ล่าสุดนะโดยคริสซัตตันระบุเลยนะว่าแอนโทนีแข้งแมนยูคือนักเตะที่ล้มเหลวที่สุดของพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่น 2023 พร้อมเชื่อเลยว่าดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้ทำให้เอริกเทนฮากผิดหวังสุดขีด โดยคริส ซัตตันอดีตกองหน้าคนดังได้กล่าวว่าแอนโทนีปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเป็นนักเตะที่ถือว่าล้มเหลวที่สุดของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2023 โดยช่วงซีซั่นล่าสุดเนี่ยถือเป็นฤดูกาลที่ 2 ของแอนโทนีกับการเล่นให้กับทางด้านของแมนยูซึ่งหลายคนก็หวังว่าเขาเนี่ยจะคุ้นเคยกับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษมากยิ่งขึ้นจนสามารถเล่นได้ดีกว่าในช่วงซีซั่น 2022 แต่กลับกลายเป็นว่าดาวเตะเจ้าของค่าตัว 82 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,772 ล้านบาทกลับเล่นได้อย่างน่าผิดหวังจบทำไปเพียงแค่ 1 ประตูกับไป 1 แอสซิสต์หลับการลงเล่นในลีกทั้งหมด 29 นัดในครั้งนี้ทางนี้ซัตตันจัดรายการพอดแคสต์ร่วมกับทางด้านของเอียนเทเรดี้แมชนะฮะ โดยพอถึงหัวข้อนักเตะที่ล้มเหลวที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นนี้ อดีตหอกแบล็กเบิร์นโรเวอร์ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่น 1994 ก็บอกทันทีเลยนะว่าไอ้แอนโทนีไงทำให้ผมมองเห็นคุณค่าเรื่องของเงินเลยนะ เมื่อพิจารณาถึงค่าตัวของเขาแล้ว มันต้องบอกว่าเขาทำได้น้อยมากๆเลยนะ ทั้งในด้านจำนวนประตู แล้วก็แอสซิสต์เขามีดีแค่การพยายามจะโชว์ลีลาลากเลื้อยเท่านั้น ผมคือมุมมองของผมที่มีต่อเขาเนี่ย และผมคิดว่าเขาทำให้อีริกเทนฮากผิดหวังเป็นอย่างมากในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่ามองเห็นตรงกันนะฮะ ก็รู้กันเลยว่าเจ้าหนูแอนโทนีคนนี้เล่นขนาดนี้ยังยิงได้น้อยอยู่นะ ส่วนมันจะเป็นลูกปาฏิหาริย์ซะมากกว่า เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเกิดอะไรกันขึ้นแมนยูส่อได้ แข้งเป้าหมายหลักค่าตัวลดฮวบฮาบหลังโดนโกงจนแทบเกือบจะถอดใจไปแล้วในขณะนี้ โดยการนี้ทางด้านของเข้าทางแมนยูกันแล้วนะฮะและอาจจะได้แข้งเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวที่ลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลแม้เคยโดนโกงราคาจนแทบจะถอดใจแล้วก็ตามทีโดยการนี้เดอะซันสื่อจอมแฉของเมืองผู้ดีรายงานข่าวเลยนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสจะได้ตัวเจอราร์ด เบรธเวตปราการหลังเอเวอร์ตันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,840 ล้านบาทในขณะนี้สาเหตุเนื่องจากว่าการเทคโอเวอร์โดยตอง7พาร์ทเนอร์นะฮะบริษัทด้านการลงทุนเอกชนสัญชาติอเมริกันมีแนวโน้มเลยนะว่าจะล้มเหลวทำให้เฟอร์ฮัชโมชิรีเจ้าของทีมเอเวอร์ตันอาจจะต้องจำใจขายนักเตะตัวเก่งออกไปเพื่อจะหาเงินมาประคับประคองสโมสรในขณะนี้นักเตะแกนหลักที่สามารถทำเงินให้กับด้านของเอเวอร์ตันได้เพื่อจะหลีกเลี่ยงการถูกตัดแต้มตามกฎทางการเงินฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนฤดูกาลล่าสุดประกอบไปด้วยจอร์แดนพิกฟอร์ดอามาดูโอนาน่าอับดูไรดูโกเร่เดไวท์แม็กนิลรวมถึงเจอราร์ดเบรธเวตทางนี้แมนยูตกเป็นข่าวมาโดยตลอดว่าอยากจะได้ตัวเจอราร์ดเบรธเวตมาเสริมทัพแทนที่ราฟาเอลวารานที่หมดสัญญาและเตรียมที่จะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่จอห์นนี่อีแวนเองนั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนยันเลยนะว่าจะสัญญากันต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกหรือไม่ แม้ว่าทางด้านของเอเวอร์ตันจะเคยตั้งค่าตัวเจอราร์ด เบรธเวตเอาไว้สูงถึง 70 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,220 ล้านบาท เพื่อจะกีดกันแมนยูแต่ว่าด้วยสถานการณ์นะฮะด้านการเงินล่าสุดในครั้งนี้ทอฟฟี่สีน้ำเงินเองนั้นก็ยอมที่จะลดราคาให้กับด้านของปีศาจแดงเหลือเพียงแค่เอาไปเลยนะ 40 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เท่านั้นนะผมเป็นว่างานนี้มีเงินก็เอาไปเลยแมนยูอย่ารอช้าจะได้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูล็อกเป้าในการคว้าเจอราร์ด เบรธเวตเสริมแกร่งแนวรับคาดค่าตัว 70 ล้านปอนด์นะโดยการนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะตกเป็นข่าวว่าแสดงความสนใจในการที่จะคว้าตัวเจอราร์ด เบรธเวตกองหลังดาวรุ่งของทางด้านเอเวอร์ตันมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยคาดกันว่าค่าตัวของเขาคนนี้จะอยู่ในระดับ 60-70 ล้านปอนด์โดยแมนยูเองก็แสดงท่าทีชัดเจนแล้วนะว่าต้องการที่จะเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเติมหลังราฟาเอล วารานปราการหลังคนสำคัญย้ายออกจากทางทีมแบบไม่มีค่าตัวในครั้งนี้โดยล่าสุดนั้นทางด้านของสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษก็ระบุเลยนะว่าปีศาจแดงล็อกเป้าจาเร็ด เบรธเวตนะฮะเซนเตอร์ฮาฟวัย 21 ปีในการดึงมาเสริมแกร่งหลังเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเอเวอร์ตันและฤดูกาลที่ผ่านมาจนมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่และก็มีลุ้นจะเป็นหนึ่งในขุนพลทัพสิงโตคำรามในการลงเล่นในศึกยูโร 2024 ขณะที่เอเวอร์ตันซึ่งตกอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องขายนักเตะออกจากทางทีมตั้งค่าตัวของเบรธเวตไว้อยู่ที่ 60-70 ล้านปอนด์หรือราว 2.81 ถึง 3.28 พันล้านบาทในขณะนี้ทั้งนี้นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จับตาสถานการณ์ของเบรธเวตอยู่ในครั้งนี้ก็สนใจอยู่เช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ น่าสนใจไม่ใช่น้อยแมนยูได้รับข้อเสนอจากทางด้านของทีมดังสเปนในการที่จะแลกตัวกรินวูชที่น่าจะหมดสิทธิ์คัมแบ็กสู่ทีมในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะยอดทีมแดงผู้ดีได้รับข้อเสนอจากทีมสเปนในการแลกตัวกับเมสันกรินวูชที่น่าจะหมดนะฮะ สิทธิ์ในการคัมแบ็กสู่โรงละครในความฝันในครั้งนี้ท่านอีกนะโดยการนี้ปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ได้รับข้อเสนอจากทีมดังของสเปนในการแลกตัวเมสันกรินวูชที่น่าจะหมดสิทธิ์คัมแบ็กสู่โรงละครแห่งความฝันเป็นคำรบที่ 2 แล้วซึ่งทีมจากแดนกระทิงดุทีมดังกล่าวที่ว่านั้นก็คือตราหมีอาร์เดโกมาดริดที่ต้องการคว้าตัวเมสันกรินวูชตัวรุกชาวอังกฤษไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้และก็พร้อมที่จะยื่นเจ้าฟริกที่กลายเป็นส่วนเกินในทีมของเดโกซิเมโอเดเทรนเนอร์ชาวเจนไตจนแข้งรายนี้ต้องย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับทีมอื่นอย่างทางด้านของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา กระนั้นรายงานข่าวว่าเจ้าเฟลิกซ์เนี่ยที่ยิง 10 ประตูให้กับบาร์เซโลนาในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาต้องการจะค้าแข้งในชายคาคัมป์นูต่อไปทางเลือกแรกแต่อาจจะพร้อมเจรจาทางเลือกแรกนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นรวมถึงทางมีเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาดายจูเวนตุสและก็อาซูรานาโปลีให้ความสนใจแข้งรายนี้เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ